การเลือกหน่อไปขยายพันธุ์ เราจะต้องเลือกหน่อที่สมบูรณ์ ตรงโคนหน่อจะต้องไม่แตกแล้วก็ไม่มีหนอนแมลงมดเจาะ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการจัดเตรียมหน่อเพื่อที่จะจัดส่งนะครับ หน่อของผมก็จะเลือกไซส์ประมาณนี้ นะครับ แน่นอนนะครับ ทุกหน่อจะต้องสมบูรณ์แข็งแรง หลายคนถามมาว่า หน่อไอ้รากเนี่ยเราตัดได้ไหมนะครับ ก่อนปลูกนะครับ ผมแนะนำให้ตัดรากออกก่อน แต่สิ่งที่เพื่อนๆพี่อาจจะไม่เคยรู้ และอาจจะไม่เคยเห็น และอาจจะยังไม่เคยทำคืออะไรนะครับ หลายคนสอบถามมาเยอะนะครับว่า หน่อกล้วยนะครับ คนที่เขาปลูกกล้วยจำนวนเยอะๆทำสวนกล้วยกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เขาปลูกกันเนี่ยเขาทำอย่างไร ในกระป๋องจะมีน้ำนะครับ และในน้ำนะครับ ผมจะผสมน้ำยาเร่งรากคือตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สอบถามมาว่าใช้ยี่ห้ออะไรใช้ตัวไหนนะครับของผมจะเป็น ยี่ห้อนี้เลยตามนี้เลย อันนี้ไม่ใช่การโฆษณานะครับ อันนี้ผมเอามาตอบคำถามสำหรับใครที่ถามมา ก็คือมันสามารถใช้ได้หลายยี่ห้อได้หลายตัวนะครับ แต่ของผมจะใช้เป็นตัวนี้ ใส่น้ำยาเร่งรากแล้วก็หนอนแมลงตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ผสมในกระป๋องแบบนี้นะครับ ขั้นตอนการจัดเตรียมหน่อเราก็จะตัดยอดออกไป ให้เหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหน่อนะครับ หรือว่าก่อนที่เราจะปลูกเราก็จะ เอาหน่อจุ่ม ยกขึ้นมาแล้วก็ปลูกเลย นะครับ ไม่ต้องไปวางตากไว้นะครับ ยกจุ่ม ยกปลูก จุ่มยกปลูกเลย นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะจัดส่งเราจะปล่อยให้มันแห้งสักนิดหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนั้น ขั้นตอนการจัดเตรียมหน่อเพื่อจัดส่ง